สวัสดีค่ะ นี่ก็คือคลิป Random Short นะคะ แบบสั้นๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ กับ topic ที่มีชื่อว่า เร็วๆนี้นะคะ ใครกำลังจะติดต่อเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดนะคะ ให้มาเจอคลิปนี้ พลังงานของคนคนนั้นเขาเป็นใครคะ บอกลักษณะที่ชัดๆของคนคนนั้นให้เรารับรู้หน่อยนะคะ สี่ดาบนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้เนาะ อาจจะดูแบบนิ่งๆกันไปนะคะ ดูแบบอยู่ในช่วงพักเบรกความสัมพันธ์ เขาอาจจะดูนิ่งมากๆเลย Two of Wands นะคะ มีเกณฑ์เป็นคนทางไกล เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศได้นะคะ หรือว่าต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ต่างอำเภอต่างจังหวัด เขาเฝ้าดูเพื่อนๆนะคะ มาตามส่อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูนิ่งไปนะคะ ดูเหมือนไม่ได้อะไรนะคะ แต่ในเวลานี้เนี่ย เหมือนเขาคิดที่จะติดต่อมา ห้าเหรียญนะคะ เหงาจับใจ ความห่างไกลนะคะ หรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่เหมือนกับมันห่างๆกันออกไปเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นใจนะคะ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงเพื่อนๆได้นะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะดูนิ่งมากๆนะ แต่ตอนนี้กระวนกระวายค่ะ รู้สึกแบบ โหยหาความรักความสัมพันธ์นี้ อยากติดต่อมานะคะ Four of Cups นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีการ ปฏิเสธกันไปกับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอาจจะเป็นฝ่ายเมินเขา หรือว่าเขาอาจจะเคยเมินเพื่อนๆได้นะคะ มีการเทกันหรือว่า งอนกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ห่างหายกันไปนิ่งกันไปนะคะ มีการเมินเฉยกันไปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วคนคนนี้เขากำลังคิดที่จะติดต่อมาเพื่อพูดคุยหรือว่าติดต่อเข้ามาง้อนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ เป็นการขอโทษและเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่จริงจังมั่นคงนะคะ สิ่งที่เขาคิดเลยเนี่ย การที่เขาจะติดต่อมานะ เขาได้รับรู้แล้วค่ะว่าเพื่อนๆคือคนที่เขาอยากที่จะจริงจังด้วย The Sun <laughs> ความสำเร็จความสมหวังนะคะ มี energy ของความเป็นเด็กกว่าด้วยนะคะ ในบางเคสบางท่านเนาะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพราะเป็น energy โดยรวม เขาอาจจะเป็นคนที่สดใสเหมือนเด็กๆ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่นะ ในบางคนเขาก็อาจจะมีอายุที่น้อยกว่านะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน้าตาดี มีบุคลิกร่าเริงสดใส เขาอยากที่จะติดต่อมาเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แบบจริงจังนะคะ energy ที่ขึ้นมาเนาะ มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู กันพฤษภมังกรนะคะ มีนกรกฎพิจิก เมถุนตุลกุมนะคะ มาครบทุกธาตุเลย เหมือนจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันหรือว่าอายุน้อยกว่าด้วยนะคะ ในบางเคสเนาะ บางเคสเขาก็อาจจะน่ารักเหมือนเด็กๆนะคะ ทำตัวแบบสดใสนะคะ ถ้าเขาอายุเยอะกว่าเขาก็จะเป็นคน อายุเยอะที่ดูแบบ <laughs> มี energy เด็กๆอะไรอย่างนั้นนะคะ ขี้เล่นชอบเอาใจก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังจะติดต่อมาเร็วๆนี้นะคะ จะติดต่อเข้ามาเพื่อง้อ ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่แบบจริงจังนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ได้ลองไปอยู่คนเดียวแล้วนะคะ รู้สึกว่าทนไม่ไหว มันโหยหาเหลือเกิน มันคิดถึงเหลือเกินนะคะ ตั้งแต่ที่นิ่งกันไป และเขาเองก็ไม่เคยที่จะหักห้ามใจที่จะไม่ให้คิดถึงเพื่อนๆได้เนาะ ยังมาตามส่องตามดูนะคะ ยังอยากรู้เรื่องราวของเพื่อนๆ และเร็วๆนี้เขาก็กำลังจะติดต่อมานะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย